ผมชื่อปัญญาอรามรัศมีนะฮะ ทีมยาเซอร์วิสแอนนิโต้ครับ ก็แรกเริ่มก็ใช้รถโตโยต้านะฮะฮีโร่สีฟ้านะฮะเพื่อนๆน่าจะจำได้ก็วิ่ง bracket มาแล้วก็เถิบมาเล่น open แพ้บ้าง ชนะบ้างนะฮะ ก็จนมาเป็นรถคันเขียวก็เปลี่ยนเป็นเครื่องตอนแรกผมเล่น RB มาก่อนนะฮะโทษนะเล่นเป็นเครื่อง RB 20 มานานพอสมควรนะมาก่อน เสร็จแล้วก็มาเป็น 1J 1J เสร็จก็ J ไป J มากลายเป็น J Open นะฮะทำ ช่วงหน้าเป็นคอยสปริง เพื่อที่จะให้วางเครื่องได้ง่ายแล้วจับพื้นได้ดีจนติดอันดับ open เพื่อนๆหรือหนังสือนิตยสารเขาเรียกกระทิงเขียวครับเพราะมันกระโดดตัวได้ดีมากรู้สึกว่า60ฟุตเนี่ยจะเป็น คันแรกของประเทศไทย 1.5 ผมไม่รู้ว่าประเทศไทยจริงหรือเปล่าแต่ว่า record ที่ผมเห็นนะฮะ รู้สึกว่าผมคันแรกยกล้อฮะยกล้อ ประทับใจที่สุดก็คือได้แชมป์ประเทศไทย สนามนครชัยศรีนะฮะเก็บคะแนนมาพอสมควร คู่พี่สูสีกับพี่ประสิทธิ์มานะแข่งกันมาก็บังเอิญเราได้แชมป์ปีนั้นก็คือพอใจฮะ แล้วก็ประทับใจปีนั้นมากที่สุดแล้วก็ไปจัด record จัดอะไรต่างๆนะฮะก็มี ที่จัด record ก็สนามสหพัฒน์ฮะรายการ XO ใช่ไหมฮะ XO แล้วก็ติดอันดับ3แล้วก็เป็นรถกระบะคันเดียว แต่ทีนี้ผมคิดว่า ถนนเมืองไทยนะฮะสนามเมืองไทย ขับเครื่อง2ล้อคงไม่รุ่งแน่ นะฮะ ผมก็เลยทำขับ4
Is a big business in this country. The war on drugs is nothing more than a war on people. It's a bullshit war. It's a war of money.
รู้ว่าช่างยาคงประทับใจคันสีเขียวมากนะ
ครับ
มีคนมาถามซื้อตอนนี้ขายป่ะ
อ๋อไม่ขายครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีค่ามากมายอะไรสำหรับคนอื่นนะฮะแต่สำหรับผมเยอะครับเพราะว่าคันนี้มันคันแรก ของผมเลย แล้วก็ยังอยู่ฮะยังอยู่ครบสภาพพร้อมแข่งอะครับทำมาหากินมากับเขาแล้วก็มี พอมีกินอ่ะแล้วก็นำเขามาแข่งอะไรเขาตลอดเลยก็ประทับใจฮะแต่ว่าไม่รู้จะพูดยังไง เอาเป็นว่า เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมแล้วกันครับจอดให้มันผุอยู่อย่างเงี้ยครับ ก็คือว่าอย่าง body fiber นะฮะ คำว่า body fiber ทุกคนคิดว่ามันเบา แต่จริงๆจริงๆเราทำให้มันหนักได้นะฮะ โดยใช้อย่างคันนี้ หนักนะฮะ ไฟเบอร์3ชั้นซึ่งหลังคานี้ขึ้นไปยืนเหยียบได้สบายเลยแล้วก็ที่เราสร้างรถคันนี้คือหนึ่งภูมิใจอ่ะที่คนไทยสร้างรถขึ้นมา1คันถึงแม้ว่าจะไม่ไทย 100% จริงๆแล้วเนี่ยผมลงทุนคันนี้แพงกว่าซื้อรถหมายความว่าผมมีเงินหนึ่งประมาณแสนบาทดังเพื่อนๆรู้กันนะแสนบาทก็ซื้อสกายไลน์ได้แล้ว1คัน ที่ รถไม่มีทะเบียนจริงๆรถเยอะแยะหมดเลยคันละแสนบาทซื้อได้ทำไมผมไม่ได้ทำแบบนี้ก็คือแบบทำด้วยฝีมือเราเองแล้วก็เราสร้างขึ้นมาเองแล้วก็ใช้หัวใจญี่ปุ่นนะฮะแต่ว่า บางอย่างนะข้างในเครื่องเนี่ยเราก็สามารถสร้างเองกัดเอง ของบางสิ่งบางอย่างเราประติดประต่อมาเอง
ทำไมไม่เป็นเจ
ก็ RB 1 RB มันขับ4อยู่แล้ว RB 26นะฮะมันขับ4อยู่แล้วแล้วก็ผมคิดว่าเครื่องยนต์มันก็คือเครื่องยนต์ มันก็มีเหล็กมีมีเนียม เราก็ดูว่ามันเปราะเพราะอะไรจริงๆเครื่องทุกตัวเหมือนกันหมดนะครับคนเราคิดไปเองแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเล่นรถแข่งเนี่ยเราต้องยอมลงทุนอย่างเช่นว่า ปั๊มน้ำเครื่องแตกเก่งเราก็ยอมลงทุนซื้อปั๊มน้ำเครื่องซะ นะฮะชาร์จละลายละลายเพราะอะไรอะไรเงี้ยเราก็ต้องหาสาเหตุเพลาขาดไหมเกียร์พังง่ายไหมเราก็ทำอะไรที่เราทำได้เราก็ทำอะไรที่เราทำไม่ได้จริงๆเราก็ซื้อจากต่างประเทศเข้ามา
แล้วทำไมทรงมันต้องไปเป็น200 เซ็กทำไมไม่เป็นซูเปอร์ทำไมไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
200X ก็คือว่า มันขึ้นอยู่กับแบบนะฮะแบบบ้านเราเนี่ยมันต้องเป็น200แล้วอีกอย่างหนึ่งรถ200ก็เป็นรถที่ลู่ลมแล้วก็200ขับ4เนี่ยผมคิดว่า คงไม่มีฮะ ก็เลยทำ ผมคิดว่าไม่ถึงปีนะฮะไม่ถึงปีแล้วก็ ผมได้เทสประมาณนะฮะ2สนามซึ่งสนามแรกถ้าเพื่อนๆเคยเห็นก็คือ ราชบุรีสนามแรกเลยฮะล้อข้างหน้า195ขอบ15ข้างหลัง18อะไรทำนองนี้แต่ผมไม่ได้ใส่ขับ4ล้อผมเอาไปลองเทสเฉยๆว่ารถคันนี้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วกลับมาเก็บรายละเอียดตั้งศูนย์ต่างๆเสร็จแล้วก็ ไปวิ่งนครชัยศรี ก็มีการ test รถแล้วก็เราก็ test ว่าสมบูรณ์ไหมหรือเครื่องออกดูทุกชิ้นที่มันสึกหรอเพราะว่างานนี้ผมคิดว่ามันก็สำคัญให้ความสำคัญกับ Souped Up งานนี้เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ ยังไงอย่างนั้นฮะช่างยาเต็มที่ก็เปลี่ยนชาร์ปเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองก็ไปแข่ง
Mark ไว้ในใจกี่คันที่จะต้องมาขับเคี่ยวกัน
ก็พี่ออฟอีโว สุกิจก็ BMW สีฟ้าแรงนะครับคันนั้นแรงประมาทไม่ได้ ป๊อปปี้ครับป๊อปปี้สกายไลน์32กับ4ก็เขาทำสถิติไว้แรงน่ากลัวน่ากลัว วันเฮอริไฟก็ รอบแรกใจไม่ดีเหมือนกัน นะฮะ หัวเทียนมันเสีย แล้ว ไม่มีการ test ผมก็กะไปได้ test นะฮะแต่ว่ากว่าจะออกจากบ้านไปก็ test ไม่ได้ไปถึงก็ใช้สิทธิ์ของผม ใน3รอบ test ปรากฏว่าเวลาออกมาวันนั้น13วิครับวันนั้นผมวิ่งรอบแรกใจไม่ดีเลยครับเหลืออีก2รอบ ครับก็เปลี่ยนหัวเทียนเก่าๆฮะเก็บหัวเทียนเก่าๆ มาใส่แล้วลองเบิ้ลเครื่องดูโอเคมันโอเคก็ มีสิทธิ์อีก2รอบก็ใช้ ก็วิ่งก่อนผมก็คิดว่า9มีแน่ๆจะ9กลางหรือ9อ่อนมีแน่ๆคิดอยู่ในใจนะฮะ รอบแรกก็ ยังไงก็ไม่ให้พังก่อนนะพูดง่ายๆ ไม่ฉีดในตัด ครับไม่ฉีดในตัด ก็วิ่งอยู่ 9.4 9.4 กว่าๆนะไม่แน่ใจว่า 9.4 เท่าไหร่
9472 ครับ
แล้วป๊อปปี้ก็วิ่งลงไป 9.4 เหมือนกันแต่ต่างกันหน่อยหนึ่งก็แพ้แล้ว ตอนนี้เราแพ้แล้วแต่ว่าเราต้องทำให้ดีกว่าเก่าแล้วเราจะทำยังไง นี้ก็ใช้ ประสบการณ์จากที่เราสะสมมา รู้แล้วเราต้องทำยังไง ครับ
แล้วทำยังไงล่ะ
<laughs>
รถมีปัญหาครับถ้ารถมีปัญหาจริงๆครับ ถ้ารถมีปัญหานะครับต้องทำจดหมายมาแจ้งเราเป็นทางการไม่รับแจ้งโดยวาจานะครับ
ก็คือเริ่มเลยนะจากรถคันนี้จริงๆเครื่องมันหลวมจริงๆพอแรงดันน้ำมันเครื่องมันเยอะมันก็พ่นออกรูหายใจแล้วก็ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องเยอะ ถ้าไม่ถ่ายรอบที่2กระชับละลายเราต้องรีบถ่ายถ่ายเสร็จก็รีบเติมมันไม่ได้หมายความว่าเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกรอบทุกรอบไม่ใช่ ถ่ายมาเสร็จเราก็เติมกลับไปนะครับสังเกตนะถ้าดูน้ำมันเครื่องจะดำๆเหมือนเดิมนะฮะไม่ได้เปลี่ยนครับไม่ได้เปลี่ยนยังเช็คหัวเทียนนี้นะฮะ เพราะเราต้องการดูว่าณวินาทีตรงนั้นนะคอมพิวเตอร์มันช่วยอะไรเราไม่ค่อยได้มากนัก ต้องการดูว่าน้ำมันพอไหมถ้าอีกรอบมันจะเป็นอะไรไหม สังเกตได้ถ้าถอดหัวเทียนออกมาแล้วผมจะยิ้มยิ้มหมายความว่าเวลาลงแน่นอน
บีบเยอะบีบเยอะ บีบเยอะไปก่อนเลยคุณต้องวิ่งจะหมดไหม
<laughs> ก็ ถ้า มันก็ปกตินะครับเวลาตรงนั้นแล้วก็ หนึ่งในประเทศไทยมีคันเดียวครับทุกคนก็อยากได้ธรรมชาติอยู่แล้วครับเป็นผมผมก็กดดันเหมือนกัน ดูแล้วนะจริงๆแล้วคุณป๊อปปี้ต้องวิ่งที่หลังอยู่แล้วเพราะการ qualify เนี่ยเขาดีกว่าผมนะฮะแต่สังเกตผมก็แปลกใจว่าบางคนเนี่ยเขาขอต่อท้ายได้ และอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ผมวิ่งไปแล้วอยากจะลองวิ่งหลังดูบ้างเพราะว่าถ้าเกิดวิ่งหลังเนี่ย บางครั้งเนี่ย อาจจะแลกได้
รถเป็นไรครับ
อ๋อธรรมชาติของเครื่องหลวมครับต้องคอย service อยู่บ่อยๆถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ สมมติวันนั้นป๊อปปี้เขาลงสัก 9.0 หรือ 8 ช่างยาคิดว่ารถช่างยาวิ่งไม่ถึงแน่ไอ้ 9.0 หรือ 8 ช่างยาก็ต้องแลก
ขอต่อท้ายไปทีแค่นั้นเองก็จบแล้ว
1 ใน 100ฮะ ต่อท้ายรถเป็นไรบ้างทำจดหมายมาทำจดหมายไปแล้วต่อมาต่อท้าย ต้องแจ้งไปแล้วก่อนนะครับ เอาฉะนั้นอย่าเอาต้องวิ่งนะครับป๊อปปี้เขาขอต่อท้าย
ผมรู้แล้วเกมต้องเป็นอย่างนี้ รู้ว่าเกมต้องเป็นอย่างนี้ว่าคุณป๊อปปี้คงไม่ยอมวิ่งก่อนเพราะว่าเขาใช้สิทธิ์ของเขา ครับก็เลยวิ่งก่อนก็ธรรมดาผมอยู่หน้าเส้นคิดอยู่อย่างเดียว ไม่อยากพลาด คือสมาธิต้องดี ไม่มีอะไรก็คือว่าวิธีการ burn ของผมก็ไม่เหมือนใครนะฮะ burn แล้วก็ สมาธิต้องดีแล้วก็ไม่ลน สังเกตผมจะวิ่ง ไฟเขียวติดตั้งนานผมยังไม่ออกเลยสังเกตไหมเพราะวันนั้นเขาต้องการ ET ที่ดีที่สุด เราต้องไม่ลน นะฮะแล้วก็ ออกไปก็เต็มที่เต็มที่ของเราเท่าที่เราทำได้ เทคนิคการขับก็คือ ก็เหมือนบุคคลทั่วไปอาศัยผมใส่เกียร์เร็วค่อนข้างแม่นยำ
และในรอบสุดท้ายนี่คือ ลองเล่าเลยหรือเป็นเทคนิคต้องห้ามบอกเปล่าว่าออกตัวฉีดในตัดพอใส่2ใส่3แล้วปลดล้ออะไรไม่รู้มันบอกได้ไหมเล่าลองเล่าให้ฟังนี่มันทำอะไร
อ๋อได้ ไม่เป็นไรฮะเพราะ
ทำกิจกรรมอะไรมั่งในช่วง9 วิ
ได้ก็ ง่ายๆออกตัวก็พอกระโดดออกไปหน่อยก็ฉีดนิดนึง นะฮะแล้วก็สับสองก็ฉีดอีกนิดนึงนะฮะแล้วก็ ใส่3ก็แต้ม4ก็ไม่แล้วก็เดินรถเดินแล้วนะฮะ ครับมันก็มีอีกอ่ะมีอีกนิดนึงอ่ะมีอีกก๊อกหนึ่งก็คือกำตั้งเกียร์1ยันเกียร์5เข้าเส้นเลย นั่นคือนาทีสุดท้ายแต่ผมคิดว่าคงไม่จำเป็นถึงต้องขนาดนั้น
รถจริงๆเป๋นะ
ครับคือมันเป็นเทคนิคนิดนึงอ่ะการต่อเกียร์ เนี่ย ถ้าตราบใดที่รถไม่ตรงผมจะไม่ต่อเกียร์2นะฮะแล้วแต่คนอื่นอาจจะขับอีกแบบหนึ่งสับเกียร์2เพื่อให้รถถอยผมจะไม่
พอได้เวลาตรงนั้นเป็นยังไงมั่งพอรู้เวลาแล้วสบายใจหรือยังหรือจริงๆคิดว่าป๊อปปี้มีอีก
ป๊อปปี้มีอีกใช่ก็ตอนนั้นก็คิดว่าสบายใจไหมก็ดีใจอะเพราะว่าตัวเราเองไม่ได้กดดันอะไรมากมายคิดว่าเป็นที่สองก็อย่างที่ผมพูดก็คือว่า
ไม่ชนะก็ชนะใจคนดูครับ
คนที่เครียดคือไม่ใช่ผมแน่นอนครับผมเข้าใจตรงนั้น
เช็คน้ำมันก่อนพี่กลาง
การเดินของรถเพียงแค่เสี้ยววิเนี่ยมองกันไม่ออกการเดินของเสี้ยววิหรือเพิ่มบูทหรืออะไรไปเนี่ย มันมองกันไม่ออกนะฮะแต่ว่าเราก็รอลุ้นแต่ นาฬิกาอย่างเดียว
414ครับโอ้โห9414ครับป๊อปปี้ เป็นอันว่าแชมเปี้ยนประจำปี 2547 ในรายการ Souped Up Thailand Record 2004 อันดับที่ 1 ได้แก่ปัญญาอารามรัศมี
ภูมิใจครับ
มันเป็นอะไรที่แบบว่ามีหลายๆคนอย่างเช่น คุณออฟ มีดังๆหลายคนนะฮะแล้วก็มีเราเป็นหนึ่งในนั้นภูมิใจ ไปแข่งที่เซปัง โดยเกิดไอเดียจาก คุณแอมนะฮะ XO พาผมไป นะฮะไปแข่งที่เซปังประทับใจฮะแล้วก็ ภูมิใจที่ว่าได้ออกไปสู่อาเซียน ถือว่าเป็นอาเซียนนะฮะงานนี้แล้วก็หลายๆประเทศเข้ามานะ ครับก็รู้สึกดีใจที่ว่าเป็นตัวแทนของคนไทยนะฮะไปต่างประเทศไปเอาชนะชาวต่างประเทศได้คือว่า record ที่ดีที่สุดของค่ำคืนนั้นนะฮะ มันมีใบเดียวภูมิใจที่ว่าถ้วยใบนี้มีใบเดียว ก็อยากให้เพื่อนๆหรือคนไทยทั้งประเทศนะฮะภูมิใจนะครับ ว่ามันเป็นฝีมือของคนไทยนะฮะถึงแม้มันจะไม่ 100% แต่ก็ทำด้วยหัวใจของคนไทยครับ จริงๆ เขาเรียกมารชมพูฮะมันโหดไปนิดนึงแต่ว่าเรียกน้องชมพูเฉยๆก็ได้ครับมันน่ารักครับ